รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ แม่เป็นไงแม่ แม่ว่าแม่ลูกเรากราบท่าเบญจางคประดิษฐ์สวยมากเลยนะ
อืมใช่เลยสิคะ ว่าแต่ว่าลูกอะอธิอธิษฐานอะไรเหรอจ๊ะลูก
ก็ขอให้น้องโฟกเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
อื ม
แล้วลูกน่ะชอบสวดมนต์หรือเปล่าจ๊ะ
ชอบครับ
คุณปู่นะ เคยบอกพ่อนะ บอกว่าเด็กที่ชอบสวดมนต์บ่อยๆเนี่ยจะเรียนหนังสือเก่งแล้วก็ฉลาดมากด้วย
โอ้โห จริงเหรอครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นผมจะสวดมนต์ทุกวันเลย
น่าดีมากดีมาก
ดีมากเลยจ้ะลูก
อืม
เอ้ยคุณคะ อาทิตย์หน้าน่ะ
ขา
ก็จะวันเกิดลูกแล้วนะ แม่ว่าเราอะจะไปเลี้ยงฉลองที่ไหนกันดีจ๊ะ
อืม อืม ดีเหมือนกันนะวันเกิดใช่ไหมเพราะว่าเราไปทำบุญที่วัดกันดีไหม
ดีครับพ่อ
อ่า
ก็ดีสิคะ แต่ว่าเราอะจะไปวัดไหนกันดีล่ะ
เอ่อคุณลุงข้างบ้านนะเคยชวนพ่อไปทำบุญที่วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี
โอ้โห วัดอัมพวันอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ
ใช่ลูก คุณลุงบอกว่าหลวงพ่อเอ่อหลวงพ่อจรัญท่านมีเมตตาแล้วก็สอนเก่ง ท่านเชี่ยวชาญเรื่องการสอนกรรมฐาน มีลูกศิษย์ลูกหาไปปฏิบัติธรรมกับท่านเยอะมากเลยนะ มีทั้งคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาอื่นด้วย อืม
จริงเหรอครับพ่อ
อืม ใช่
แต่เอ๊ะคุณคะ คนศาสนาอื่นน่ะ จะเข้าวัดไทยได้ยังไงล่ะคะ
อืมอันนี้พ่อก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคุณลุงเขาไม่น่าจะโกหกพ่อนะ
แล้วคุณพ่อรู้เหรอครับว่าวัดนี้อยู่ที่ไหนของสิงห์บุรี
เออ พ่อยังไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว แล้วเราจะไปยังไงกันล่ะคะเนี่ย คุณลุงน่ะ ก็ไม่อยู่ด้วยนะ ไปต่างจังหวัดตั้งหลายวันแน่
อืมใช่ใช่ แต่คุณลุงเคยบอกว่าให้ไปดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของหลวงพ่อนะ
เว็บไซต์เหรอคะ หลวงพ่อมีเว็บไซต์ด้วยเหรอคะโอ้โห
อ่า อ่ามี
แสดงว่าท่านน่ะ ต้องเป็นพระที่ดังมาก ๆ แน่เลย
อืม พ่อก็เห็นด้วยอย่างแม่นะ
อืม
เอาไว้วันหลังเราไปดูเว็บไซต์ของท่านกัน
ก็ดีค่ะ
วันนี้ลูกง่วงแล้วเข้านอนกันดีกว่านะ
อืม หมดหรือยังครับ
ง่วงแล้วครับ
โอเค เราไปนอนกันนะจ๊ะ
ไป
ไหนจ๊ะพ่อหาเจอหรือยังจ๊ะ
เดี๋ยวนะจ๊ะแม่แป๊บหนึ่งอ่าเจอพอดีเลยจ้านี่เว็บไซต์หลวงพ่อจรัญจ้ะ
อืม
เห็นไหม
ไหนคะไหนดูหน่อยสิ อ๋อ หลวงพ่อจรัญเหรอคะ
อืม
ดูท่านน่ะ เป็นพระที่มีใจดีมีเมตตามากๆเลยนะเนี่ยเหมือนอย่างที่คุณลุงว่าเลยค่ะ
ใช่ใช่เนี่ยในนี้เขายังบอกนะ บอกว่าหลวงพ่อจะลงรับแขกวันละสองครั้ง คือสิบโมงเช้าแล้วก็บ่ายสองโมง แต่ถ้าเป็นวันพระเนี่ย ท่านจะเทศน์ด้วย ท่านก็จะเทศน์ตอนประมาณบ่ายสองโมงจ้ะ
ไหนพ่อน่ะ ลองเข้าไปอ่านชีวประวัติท่านดูหน่อยสิคะ
ได้จ้ะแม่ นี่ไงมีประวัติวัดท่านด้วยนะ วัดท่านสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยาน่ะ คนจีนนะมาสร้างอุโบสถนะในสมัยที่นำเรือกำปั่นมาทำการค้าขายกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่เมืองลพบุรีจ้ะ
โอ้โห สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชใช่เหรอคะแสดงว่าวัดเนี้ยเก่าแก่มากเลยนะ
ใช่ พระครูประหลัดจรัญ ฐิตธมฺโม ท่านมารักษาการตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดนี้เมื่อพศ 2500 นู่นนะและท่านก็ดำเนินการพัฒนานะ ปรับปรุงฟื้นฟูกิจการภายในภายนอกจนเจริญรุ่งเรืองเรื่อยมาตามลำดับ ต่อมานะ ท่านก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรพระครูภาวนาวิสุทธิ์ตอนพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวา 2511 อ่า
อื ม
ชีวประวัติและผลงานของท่านก็เป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธากับสาธุชนทั่ว ๆ ไปตลอดมาอืมนะ ท่านเกิดนะ หลวงพ่อท่านเกิดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2471 เนี่ย
มีอีกไหมคะ
อืม นี่ดูนะ ดูท่าทางท่านยังแข็งแรงอยู่เลยนะ ดูรูปสิ
อืม แต่ว่ารูปเนี้ยนานหรือยังล่ะคะพ่อ
อืม
แม่ว่านะ พ่ออ่านต่อดีกว่า
ได้ได้ พระคุณเจ้าท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2491 นะ แล้วก็ท่านศึกษาวิชาความรู้มากมายหลายสาขาเลย มีทั้งสาขาดนตรีไทย ศึกษาวิชามายาศาสตร์ ศึกษาพระธรรมวินัยวิปัสสนากรรมฐานด้วยนะ นี่นี่แม่ดูสิ ตั้งแต่พศ 2491
อืม
ท่านก็ศึกษาวิชากรรมฐานกับอาจารย์หลายวัดเลยนะ ประวัติท่านยาวมากเลยแม่
อืม จริงด้วยสิคะพ่อ
จ้า
มิน่าล่ะ คุณลุงอะนะจึงได้บอกว่าท่านน่ะ
อืม
เก่งทางด้านการสอนวิปัสสนากรรมฐานนะจ๊ะ
ใช่จ้าเดี๋ยวดูต่อก่อนนะแม่ พศ 2526 นะ ท่านได้รับโล่เกียรติคุณนะสังคมสงเคราะห์ดีเด่นในสาขาสังคมสงเคราะห์อาสาสมัครฝ่ายกิจการพระศาสนา
อื
พศ 2528 หลวงพ่อท่านได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ได้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ด้านส่งเสริมชักชวนให้มาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง แล้วในปีพศ 2529 นะ ท่านได้รับมอบเข็มเกียรติคุณนักพัฒนาดีเด่นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง จากพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ด้วยเจ้าแม่
แสดงว่าท่านน่ะ เป็นพระที่เก่งมากเลยนะจ๊ะ
อืม เยี่ยมเลย เอ๊ะ แต่แม่ดูอันนี้สิ น่าสนใจนะ
อ้าวทำไมล่ะเนน
ก็โยมกำลังจะขับรถชนไก่กับผมจึงเข้าไปขวางทาง
เป็นการ์ตูนแอนิเมชันชีวประวัติของหลวงพ่อด้วย
ไหนดูซิ
นี่ไง
โหน่ารักจังเลยนะคะเนี่ย แม่ว่านะลูกเราคงจะชอบดูนะเนี่ย
ทำไมหรือโยม การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ใช่จ้ะแต่ไว้ดูวันหลังแล้วกันนะ
เป็นบาปรู้ไหม
อ้าว แต่ว่าเราอะยังไม่รู้เลยนะพ่อว่าวัดน่ะ
เออใช่
ไปยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพ่อไปดูหน้าแรกก่อนนะ
จ้ะ
น่าจะมีทางไปวัดท่าน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง พ่อลองคลิกขึ้นไปดูที่เขียนว่าติดต่อกับวัดดูสิจ๊ะ หน้าแรกเลย
อืม ได้เลยได้เลย
กลับขึ้นไปเลย หน้าแรก
นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว การเดินทางมายังวัดนะ ขึ้นรถที่หมอชิดใหม่ หรือสวนจตุจักรนี่แหละ หรือว่าถ้าใครจะขึ้นรถเมล์มาก็ป้ายรถเมล์วัดดอนเมือง หรือว่าที่ป้ายรังสิตก็ได้
อืมมีรูปที่หมอชิดให้ดูด้วยนะคะเขาว่าบอกละเอียดเลยนะจ๊ะพ่อ
ใช่
แต่ว่าเราอะขับรถไปเองนี่
หึ นี่ไงนี่ไงเขาบอกว่ามีสามเส้นทางนะ ละเอียดยิบเลยเห็นไหม
อืม ถ้าอย่างนั้นน่ะ เราไปกันอาทิตย์หน้าเลยนะจ๊ะ
อืม ได้จ้ะแม่
อือหือเป็นไงบ้างอ่ะ
อืมวัดนี้ร่มรื่นเนอะ
อ้าวแน่นอนสิ
โหน่าเลื่อมใสจังเลยอ่ะ
มาทำบุญแล้วเราทำให้จิตใจเราสบายด้วยนะ
จ้ะดีจังเลย
อ้าวสวัสดีค่ะคุณป้า
จ้า
เจอกันอีกแล้วนะคะ
จ้า พาเพื่อนมาทำบุญเหรอจ้า
ค่ะเพื่อนอยากมาทำบุญกับหลวงพ่อค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า ตามสบายเลยนะลูก
เนี่ยโอ้โหหลานอยากสวัสดีคุณป้ามากเลย
สวัสดีลูก
เอาไปทำบุญกันงั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
ทำบุญกันดีกว่า อืม
เอ๊ะกุฏิหลวงพ่ออยู่ไหนนะ
อืมไม่ทราบสิคะนี่ดูวัดนี้ใหญ่มากเลยนะคะพ่อสีร่มรื่นดีด้วยเนาะต้นไม้ก็เยอะๆนี่เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราถามคุณป้าดีกว่าว่ากุฏิอยู่ไหนนะจ๊ะอืม
อืม สวยมากด้วยใช่ ลองไปถามคุณป้าดูดูถามดู
คุณป้าคะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะ เออเห็นแม่ค้าบอกว่ากุฏิเนี้ยเป็นกุฏิของหลวงพ่อจรัญหรือเปล่าคะคุณป้า
ใช่จ้า หนูมาทำบุญเหรอจ้า
อืม
ค่ะ
ดูท่าทางไม่เคยมาสินะ
เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกค่ะคุณป้า นี่แฟนหนูค่ะ แล้วก็ลูกชายค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับป้า สวัสดีครับพอดีพาลูกชายมาทำบุญวันเกิดครับ
อ๋อ ดีจ้าพ่อหนูนี่หน้าตาน่าเอ็นดู อายุกี่ขวบแล้วลูก
สิบขวบครับ
อืม
เอ้คุณป้าคะเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะลงตอนบ่ายสองใช่ไหมคะ
จ้า
อ่า
ก็นี่ก็บ่ายโมงกว่าๆแล้ว
ก็
อืม
นะ
จวนแล้วเนาะ
เห็นในเว็บไซต์เขาบอกไว้ครับ
จ้า
คุณป้าเขาบอกว่าขับรถมากิโลเมตรที่ร้อยสามสิบ
จ้า
ก็ขับมาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆถึงจะถึงครับ
ค่ะก็ประมาณนั้นละจ้ะ
อืมใช่
แม่ครับ ผมอยากไปดูทางนู้นนะครับ
จ้า ไหน
ทางนู้นนะครับ
อ๋อเออสิ เดี๋ยวแม่พาไปดูนะ
อ่าไป
งั้นเดี๋ยวพ่อคุยกับคุณป้าไปก่อนละกันนะจ๊ะนะคะ
ครับ จ้าจ้า
จ้ะ
เดี๋ยวหนูขอตัวไปทางนี้ก่อน
ค่ะ พ่อหนุ่มเชิญทางนี้เลยนะจ๊ะ
จ้าจ้าแล้วคุณป้ามาวัดนี้บ่อยไหมครับ
ก็สองสามเดือนครั้งละจ้ะ นี่ก็ ร่วมสิบปีกว่านะ
โอ้ยก็ถือว่าบ่อยนะครับ ป้า
ป้าชอบมาทำบุญกับหลวงพ่อน่ะ
อืม
เพราะป้ารู้ว่าการมาทำบุญกับพระเถระผู้ปฏิบัติดีน่ะ จะได้บุญมากกว่า
อืม
นอกจากเนี้ย ป้ายังมาปฏิบัติกรรมฐานด้วยนะ
คุณลุงข้างบ้านผมเขาแนะนำไว้มาทำบุญกับหลวงพ่อที่วัดนี้ครับถ้ามีความสามารถเก่งทางด้านการสอนกรรมฐานครับ
จ้า
แต่เอ๊ะผมสงสัยอย่างหนึ่งนะครับ ป้า เห็นคุณลุงข้างบ้านเขาบอกว่าหลวงพ่อท่านสอนกรรมฐานกับคนที่นับถือศาสนาอื่น ๆ ด้วย ที่นี่มันวัดศาสนาพุทธไม่ใช่เหรอครับ ป้า
ใช่จ้ะเพราะว่าที่เนี่ยเวลาเขามานั่งกรรมฐานน่ะเขาจะภาวนาว่าพองหนอยุบหนอ
อืม
ไม่ได้ภาวนาว่าพุทโธพุทโธ
อืม
คนที่นับถือศาสนาอื่นน่ะ จึงมาปฏิบัติได้ด้วย
อ๋อดีจังเลยนะครับ ป้า
พ่อหนุ่มเคยเข้ากรรมฐานหรือยังจ๊ะ
ยังเลยครับ ป้า ผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมเพิ่งเข้ากรุงเทพได้ไม่กี่ปีเองครับ
โอ้ยที่นู่นน่ะ ก็มีศูนย์ปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อเหมือนกันนะ ชื่อศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวันนะจ๊ะ
อืม ผมไม่เคยได้ยินเลยครับ ป้า เพราะผมไม่ค่อยได้เข้าวัดสักเท่าไหร่ นี่ก็เพิ่งจะพาลูกพาภรรยามาทำบุญที่วัดโอ้แสดงว่าหลวงพ่อท่านดังถึงภาคอีสานเลยนะครับ ป้า
โอ้ยอย่าว่าแต่ภาคอีสานเลยลูก
ฮะ
ชาวต่างชาติอ่ะ ยังมาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้ด้วยนะ
อืมแล้วเขารู้จักหลวงพ่อที่นี่ได้ไงล่ะครับ
แสดงว่าพ่อหนุ่มนี่ไม่เคยเห็นหนังสือสวดมนต์ของหลวงพ่อใช่ไหม
ครับครับแล้วทำไมเหรอครับ ป้า
แล้วพ่อหนุ่มสวดมนต์เป็นหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ก็สวดเป็นนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้สวดเป็นประจำสักเท่าไหร่ ผมกับภรรยาแล้วก็ลูกพากันสวดมนต์ก็สวดแค่บทอรหังสัมมานะโมตัสสะเฉยๆครับ ป้า
ดีแล้วจ้ะ
อืมครับ
ดีกว่าไม่สวดอะไรเลย หลวงพ่อท่านสอนเสมอว่าการสวดมนต์เป็นประจำน่ะ จะนำความเจริญรุ่งเรืองไปสู่ครอบครัวนะ
อืม
แถมยังเป็นกำแพงแก้ว ป้องกันพยันตรายอีกด้วย
โหจริงเหรอครับ ป้า ผมจะได้พาลูกกับภรรยาผมสวดมนต์ให้เป็นประจำทุกวัน เอ๊ะแล้วเราต้องสวดบทไหนบ้างครับ ป้า
ความจริงหนังสือสวดมนต์ก็มีตั้งเยอะนะแต่หนังสือสวดมนต์ของหลวงพ่อเนี่ย
อืม ครับ
มีบทสวดมนต์พาหุงมหากาด้วยนะ ที่สมเด็จพระพนรัตน์ท่านรจนาขึ้นน่ะ
อืม
เพื่อถวายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อ๋อ ฮะ
ให้ทรงสวดเป็นประจำและก่อนออกรบ
อืม
และทุกครั้งท่านก็จะได้รับชัยชนะเสมอมานะ ซึ่งบทสวดมนต์เนี่ย
อืม
หลวงพ่อท่านได้มาตามที่สมเด็จพระพนรัตน์ท่านมาบอก
สมเด็จท่านมาเข้าฝันหลวงพ่อเหรอครับ ป้า
ใช่จ้า
อ๋อ
และหนังสือสวดมนต์ของหลวงพ่อเนี่ยนะ
ครับ
มีลูกศิษย์ลูกหานำไปเผยแพร่ถึงเมืองนอกเมืองนาเชละ
อืม
มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยล่ะ
โอ้โหจริงเหรอครับ ป้า
แม่ครับทางนี้มีของขายเยอะแยะเลย
ครับผม อ๋อแล้วเราไปดูซิลูกมีอะไรขายบ้างจ๊ะ
เหมือนถุงน้ำพริกเลยครับ
อ๋อใช่จ้ะเนี่ยมีหลายอย่างนะ เนี่ยกินแล้วอร่อยจะติดใจนะ
ขายยังไงคะเนี่ย
อ๋อ อันนี้ถุงละยี่สิบค่ะ อันนี้ถุงละสี่สิบ
อุ้ยทำไมถูกจังเลยจ๊ะเนี่ย
อ๋อค่ะ
แล้วนี่อะไรเหรอครับ
ก็ขายไม่แพงอ๋อ อันนี้เป็นมะม่วงแช่อิ่มนะจ๊ะ ถุงละสามสิบบาทเอง ลองชิมดูสิจ้าจะติดใจ
อืม
แม่ครับ เราซื้อไปฝากคุณยายกันเถอะ
ครับ อ๋อ ดีจ้ะ ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นอ่าน้ำพริกอย่างละถุงนะคะ
เอาอะไรจ๊ะ จ้า
แล้วก็มะม่วงด้วยเนาะ
ม่วงด้วยนะ
มะม่วงถุงหนึ่งค่ะ
ค่ะ เก้าสิบบาทจ้า
เก้าสิบบาทเหรอคะเนี่ย โอ้โหทำไมถูกจังอะคะเนี่ย
อ๋อ ก็ขายของที่เนี่ยไม่ต้องเช่าที่นี่จ๊ะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
อ๋อ ก็หลวงพ่อท่านน่ะเป็นคนมีเมตตาโอบอ้อมอารี
อ๋อ
ท่านก็ให้ชาวบ้านเนี่ย เอาของมาขายให้กับญาติโยมนะ และญาติโยมเนี่ยก็มาช่วยกันซื้อของ ชาวบ้านที่เนี่ยก็เลยมีรายได้แล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
โอ้โห แม่ครับหลวงพ่อท่านใจดีจังเลย
แต่ทุกคนที่มาขายของที่วัดเนี่ยนะ ก็ต้องช่วยงานหลวงพ่อ เช่น ต้องไปทำความสะอาดวัดบ้าง เอ่ยล้างแก้ว เอ่ยล้างจาน เอ่ยบางคนก็มีฝีมือนะ ก็ไปเป็นแม่ครัวทำอาหารในโรงทานน่ะ
ที่นี่มีโรงทานด้วยเหรอคะ
อ๋อมีเนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ย แล้วใครมาที่นี่นะ ก็ต้องกินข้าวที่โรงทาน
ทำไมเหรอครับ
อ๋อ ก็หลวงพ่อท่านบอกว่า ใครกินข้าววัดนี้แล้วรวย
จริงเหรอคะเนี่ย
อ๋อ หมายความว่าท่านหมายความว่า ใครมาทานข้าวที่เนี่ยนะ
ค่ะ
กลับไปแล้วเจริญรุ่งเรือง
อ๋อ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราชวนคุณพ่อมาทานข้าวกันเถอะ
ดีจ้ะ เออ แต่ว่าใกล้จะได้เวลาแล้วนะเนี่ย จะสองโมงอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปไม่ทันน่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังค่ะ
อ๋อนี่ โรงทานที่เนี่ยเขาปิดกันสองทุ่ม
อ๋อเหรอคะ
จ้า
แม่ครับผมอยากไปทางนู้นมีห้องสมุดด้วยครับ
ครับผม อ๋อ ได้สิลูก งั้นเดี๋ยวเราไปห้องสมุดกันก่อนละกันนะ
โอ้โห แม่ครับ วันนี้มีหนังสือเยอะแยะเลย
ใช่แต่ลูกเยอะจริงๆนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อืม อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะอ่านหรือจะยืมสื่อก็ได้นะคะ ตามสบายเลย
อ๋อ คงไม่ได้มั้งคะ เพราะว่าบ้านหนูว่าอยู่กรุงเทพค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ยืมได้ค่ะหลวงพ่อใจดีค่ะ ให้ใกล้ไกลก็ยืมได้ค่ะ
แม่ครับผมอยากได้หนังสือเล่มนี้ครับ
ครับ หนังสืออะไรจ้ะลูก
เป็นหนังสือสวดมนต์แบบ มีการ์ตูนทั้งเล่มเลยเหรอครับ
ยืมได้นะ แต่ถ้าจะซื้อส่วนตัวก็ได้
ค่ะ
แต่ต้องไปซื้อที่ร้านค้า
อ๋อซื้อได้ด้วย
ไปอ่านเองหรือฝากใครก็ได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะไปซื้อได้ด้วยครับ
แม่ครับถ้างั้นเราไปซื้อกัน
อุ้ยเดี๋ยวสิจ้าลูกลาคุณป้าก่อนสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
คนเริ่มเยอะแล้วนะครับป้า
จ้าถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ หรือเป็นวันพระ
อืม
คนจะยิ่งเยอะกว่านี้อีกนะ
ครับ
ยิ่งวันที่สิบห้าสิงหาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อ
อ๋อ
กับวันที่สิบสี่ตุลาคม
อืม
ซึ่งเป็นวันที่คล้ายวันที่หลวงพ่อประสบอุบัติเหตุ
โอ้
คอหักพับลงมาถึงหน้าอกใช่นะ
โอ้โห ฮะ
อืม หลวงพ่อท่านจะระลึกถึงวันที่ใช้หนี้กรรม
อืม
จะทำบุญต่ออายุกับพญายมราช
อื
คนจะยิ่งแน่นกว่านี้อีกนะ
มครับ อืม
มาจากทุกสารทิศ
เมื่อกี้ป้าพูดว่าอะไรนะครับ หลวงพ่อท่านประสบอุบัติเหตุ คอหัก แล้วยังไปทำบุญต่ออายุกับพญายมราช หมายความว่ายังไงครับ
ก็ตอนที่หลวงพ่อท่านอายุห้าสิบปีน่ะ
อืม
ท่านประสบอุบัติเหตุรถชนกัน จนกระทั่งคอหัก หามส่งโรงพยาบาล
อืม
ด้วยกรรมเวรที่ท่านเคยสร้างเอาไว้
ครับ
เมื่อตอนวัยรุ่นน่ะ รู้ไหม
อ๋อ
ว่าท่านไปยิงนกตกปลาหักคอนกนะสิ
โอ้ อ่า
เจ้ากรรมนายเวรเขาก็เลยมาเอาชีวิตหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานกับพญายมราชว่า
อืม
หากท่านใช้หนี้มนุษย์ยังไม่หมด
อืม
ขอให้ท่านกลับมาสร้างความดี
ครับ
เพื่อใช้หนี้มนุษย์
แสดงว่ากฎแห่งกรรมก็มีจริงสิครับป้า
มีจริงสิหลวงพ่อท่านเน้นสอนเรื่องกฎแห่งกรรมมาตลอด
อื ม
สอนแล้วอ่ะ ท่านยังยกตัวอย่าง เรื่องที่ท่านประสบอุบัติเหตุ ต้องใช้หนี้กรรมชนคอหัก
อืม ครับ
และตัวท่านเองจะไม่ขอเกิดอีก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้ว ท่านจะบำเพ็ญภาวนาและสั่งสอนเพื่อนมนุษย์
อืม อืม
เพื่อสร้างความดีหนีความชั่ว
อืม
ด้วยตัวของเขาเอง
อ๋อ แล้วหลวงพ่อท่านจะสอนคนอื่นด้วยวิธียังไงล่ะครับ ป้า
ก็ให้มาเข้ากรรมฐานอย่างไรจ๊ะ
อ๋อ
ความจริงนะ ถ้าใครได้อ่านหรือฟังซีดีชีวประวัติของหลวงพ่อแล้ว
อืม
จะรู้ว่าตั้งแต่เด็กๆน่ะ ท่านสร้างวีรกรรมไว้มากมาย
อื ม
และตัวท่านน่ะเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดตั้งหลายครั้งห้ลายหนแล้ว
โอ อ่า
แต่ก็รอดมาได้
อืม
เพราะต้องใช้หนี้กรรม พ่อหนุ่มลองไปอ่านดูซิ
อืม ครับ
หลวงพ่อท่านน่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตนะ ยิ่งในเรื่องกฎแห่งกรรมด้วยแล้ว
อืม
มีหนังสือภาคภาษาอังกฤษด้วยนะ
ดีครับป้า เดี๋ยวผมต้องไปหาอ่านให้ได้เลย
ดีจ้ะ
พ่อครับผมกลับมาแล้วครับ
อ้าว กลับกันมากันแล้วเหรอแม่ลูก เป็นยังไงบ้าง โห ไปไหนกันมา
ทางรู้มีโรงทานกับห้องสมุดด้วยครับ
อ๋อ
อ้าวมาพร้อมกันแล้วป้าว่าเข้าไปรอหลวงพ่อในกุฏิกันดีกว่าปะ
อ่าดีไหม ไป่ะ นี่ของป้าใช่ไหมครับเดี๋ยวผมถือให้
จ้า ขอบใจจ้า
เคยมาเคยมาก่อนทีนึงรถนำเที่ยวแล้วนี่หนที่สองอ๋อค่ะมาก่อนทำบุญน้อยไปสี่
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หลวงพ่อเจ้าขา ลูกได้นำแผ่นซีดี ธรรมนิยาย จากสถานีวิทยุคลื่น วัฒนธรรม วัดดวงแข ตอนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จพบหลวงพ่อจรัญมาถวายเพื่อแจกญาติโยมพร้อมทั้งรูปภาพด้วยเจ้าค่ะ
ครับเดี๋ยวมีใครถวายมีใครไหมครับ หมดหมดแล้วนะครับหลวงพ่อจะขึ้นแล้วนะครับผม
ครับ อ๋อยังก่อนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถามคำถามของพ่อนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเชิญครับเชิญครับ
ผมอยากทราบว่าการมาทำบุญที่วัดกับการทำบุญที่อื่น บุญที่ได้ต่างกันไหมครับ มีคนบอกว่าวัดมีคนทำบุญเยอะแล้ว ไปทำที่อื่นดีกว่าจริงไหมครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา เราต้องทำบุญบางวัดเนี่ย คนมาทำบุญกันมากมายอย่างเช่นวันเนี้ยวันเสาร์อาทิตย์กันแน่นหมด บางวัดไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลย เพราะเหตุใดเขาไม่มีศรัทธาเขาไม่มีศรัทธา บางบางวัดเนี่ยทำไมคนมามากเพราะมีมีให้เขาเขามามีเขาได้บุญเขาก็มา เขาไม่ได้อะไรเขาจะมาทำไมแต่บางวัดเนี่ย ไม่มีอะไรให้เขาเลย บุญทานอะไรก็ไม่มีแล้วก็จะได้อะไรบางคนก็เขามา อย่างวัดเราเนี่ย ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอด หมดไม่มา เราไม่หวงเราไม่อดหมดมาเรื่อยๆ
หลวงปู่ครับ ที่โรงเรียนพาผมกับเพื่อนๆไปนั่งสมาธิ แต่ผมไม่รู้เลยครับว่าที่โรงเรียนพาผมไปนั่งทำไมและได้ประโยชน์อย่างไรครับ
จะไปได้ประโยชน์อะไรแล้วเราไม่รู้เรื่อง มันต้องรู้เรื่องอย่างที่วัดเนี่ย อย่างลูกหนูเนี่ย มากันเยอะ เขารู้เรื่องเขามีศรัทธา และเขาเข้าใจดี และเขาก็ทำถูกต้องเขาจึงมีศรัทธา แล้วก็บางคนยังไม่รู้เรื่องเลยไปนั่งสมาธิจะไปได้อะไรแล้วหนู ไม่ได้อะไรต้องไม่รู้เรื่อง อืมบางคนเนี่ยชั้นประถมเนี่ย ที่โรงเรียนเข้ามาเนี่ย มีหลายโรงเรียนประถมหกก็มาเข้าปฏิบัติห้าวัน ปฏิบัติพระกรรมฐาน แล้วเขาก็เจริญกรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระเป็นนิอธิษฐานจิตเป็นประจำอโหสิกรรมเพื่อไปแผ่เมตตาเขาก็ได้บุญในกุศลของเขาที่เขารู้เรื่อง
หลวงพ่อคะ หนูเคยอ่านหนังสือ เขาบอกว่าการปฏิบัติกรรมฐานนั้นได้บุญสูงสุด ยิ่งกว่าการทำทานและการรักษาศีล หนูสงสัยค่ะ ว่าที่เราเดินจงกรมและนั่งกรรมฐานน่ะ ได้บุญอย่างไร และบุญที่ได้จะได้ตอนไหนคะ
อ๋อจะได้บุญอย่างไร เราก็ก็ขอตอบว่า เราต้องรู้เรื่องด้านกรรมฐานนั่นคือทานศีลภาวนา ต้องมีทานด้วย มีศีลมีสติสัมปชัญญะมีภาวนา ภาวนาเนี่ยให้เกิดปัญญารอบรู้กองการสังขารจะได้อ่านตัวออก จะได้บอกตัวได้ จะได้ใจตัวเป็น จะได้เห็นตัวตาย จะได้คลายทิฏฐิจะได้ดำริชอบ จะได้ประกอบกุศลได้ผลนานเป็นหลักฐานสำคัญมีความหมายอย่างนั้น บางคนเนี่ยที่บุญคืออะไรก็คือความสุขไปเจริญกรรมฐานมีความสุข แล้วมีสติสัมปชัญญะดีทำได้ความถูกต้อง แต่ทำไม่ถูกต้องเราไม่เกิดประโยชน์ผลผลจากประการใด
ลูกหลานสมัยเนี้ยค่ะ ไม่ค่อยจะเชื่อฟังพ่อแม่เลยค่ะ ไม่ทราบว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดีเจ้าคะ
ลูกที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่เนี่ย อย่าไปโทษเด็ก โทษพ่อแม่ไม่ดีใช่ไหม พ่อแม่ไม่ดีเด็กมันจะดีได้ยังไง พ่อแม่ดีเนี่ยต้องสร้างความดีไว้กับลูกทำถูกไว้กับหลานรักให้ถูกวิธีทำความดีให้ลูกดูถึงจะถูกต้อง บางทีคนด่าลูกด่าเต้าใช้วาจาไม่เกิดประโยชน์เลยพูดกับลูกเพราะลูกจะเชื่อถือ พูดดีเข้าใจง่าย พูดร้ายเข้าใจยาก
ใครจะมีอ่าปัญหาจะถามหลวงพ่อไหมครับ ไม่มีหลวงพ่อจะขึ้นขึ้นหมดแล้วนะครับผม
วันนี้ผมปลื้มใจจริงๆนะครับ ป้าได้มาทำบุญที่วัดนี้ และยังได้มาพบกับหลวงพ่อด้วย
พ่อหนุ่มรู้ไหมว่าปกติเนี่ยหลวงพ่อท่านไม่สนทนาธรรมกับใครสักเท่าไหร่หรอกนะ เพราะท่านตากตรำงานหนักมาก
อืม
จนสุขภาพท่านไม่ค่อยแข็งแรง
โหยแสดงว่าท่านรักแล้วก็ทำเพื่อพวกเราจริงๆนะครับ เอ๊ะป้าครับเมื่อสักกี้นี้นี่ผมเห็นคนที่เข้ามาในกุฏิท่านเนี่ยฮะเอากระดาษอะไรก็ไม่รู้ไปใส่ในบาตรดำๆตรงนู้นนะครับ
อ๋อ ป่าดำน่ะเหรอ ญาติโยมเขาเขียนชื่อนามสกุลคนป่วย ให้ท่านแผ่เมตตาให้น่ะ
อืม ครับ
เนี่ยก็เป็นอีกงานหนึ่งนะ
อื
ที่หลวงพ่อท่านมีเมตตาจิตให้กับพวกเราน่ะ
ม ท่านแผ่เมตตาให้คนป่วยด้วยเหรอครับ
จ้าไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนนะ
อืม
ท่านก็ช่วยทุกคน แต่ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะจ๊ะ ความจริงท่านบอกว่ากรรมใครคนนั้นต้องแก้กันเอง
อืม
ท่านจึงชวนมาปฏิบัติกรรมฐานไง เพื่อใช้หนี้กรรม
ครับ
เคยได้ยินไหมล่ะ ว่าที่เนี่ยเขาสอนกรรมฐานเพื่อให้ได้วิชาเห็นหนอล่ะ
อืม ไม่เคยได้ยินเลยครับ วิชาเห็นหนอเป็นยังไงครับป้า
พ่อหนุ่มลองมาปฏิบัติธรรมดูเซตอนเนี้ยเรายังอยู่ดีมีสุขนะ ต้องรู้จักสะสมบุญไว้
อืม
อย่าพึ่งให้สิ่งไม่ดีเนี่ย มาเกิดขึ้นกับเรา แล้วเราก็จะต้องมาแก้กันทีหลัง เพราะเราไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเนี่ย เราสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้บ้าง ที่พูดมาเนี่ย หลวงพ่อท่านสอนมาทั้งหมดนะ
อืม ผมจะหาเวลาว่างมาเข้ากรรมฐานนะครับ ผมจะยึดมั่นในคำสอนของหลวงพ่อ เพื่อชีวิตของผมจะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ป้า
ป้าขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าด้วยนะจ๊ะ เพราะทุกวันเนี้ยป้าก็ยึดมั่นท่านเป็นแบบอย่าง ดังที่มีผู้ให้สมญานามท่านว่า พระสุปฏิปันโนแห่งยุคสมัยจ้ะ
พระสุปฏิปันโนแปลว่าอะไรครับ ป้า
อ๋อ แปลว่าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อืม ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ป้า
จ้ะ
อืม ดีนะ ใช่ใช่
พ่อครับ
อ้าวสวัสดีจ้า
ผมเอาหนังสือสวดมนต์มาฝากเยอะแยะเลย
ว่าไงลูก โอ้โห ไหนมาดูซิ มีหนังสืออะไรบ้าง
นี่จ้ะแม่ไปทำบุญซีดีเพลงมาด้วยนะ
อืม อ่าไหนดูหน่อยซีดีอะไร
ซีดีของหลวงพ่อนะจ๊ะ
รวมดวงใจนมัสการหลวงพ่อจรัญอ๋อ มีซีดีแบบนี้ด้วยนะครับ ป้า
จ้ามีคนทำมาถวายหลวงพ่อน่ะ
อืม
พ่อครับ
ว่าไงครับ
วันนี้ผมดีใจมากเลยที่ได้มาทำบุญวันเกิดถ้าโตขึ้นผมขอมาบวชได้ไหมครับ
อืม โอ้โหพ่อว่าดีมากเลยนะแม่นะ
จ้ะแม่ก็ว่าดีเหมือนกันจ้ะ
ดีมากจ้าป้าก็ว่า หลานทำดีแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นป้าขอตัวกลับแล้วนะ
อ๋อ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณป้ามาก ๆ เลยนะครับ
ครับ
พวกเราได้ความรู้เยอะแยะมากมายจากคุณป้านะครับ ดีใจที่พบคุณป้าด้วยวันนี้
แม่ครับ หนังสือการ์ตูนสวดมนต์ผมยังไม่ได้เลยครับ
คะ
อืม
อ๋อจริงด้วยสิ งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกันดีกว่านะคะ
จ้ะไปเลยจ้ะลาก่อนนะครับ ป้า
จ้า
สวัสดีค่ะ